โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์คันนี้ค่ะ รอกันมานานแสนนาน แต่ก็รอ
ใช่เพราะว่าตัวใหม่อ่ะเป็นอะไรนะสองอ่าตัวอะไรตัวตัวใหม่ล่าสุดนะ มันก็จะมี
สองพันยี่สิบสาม
มันก็จะมีคางให้ลูกค้าเลือกว่าสี ice blue สีไดตอนสีเขียวนะตัวเก่าเราก็ไม่น้อยหน้าก็แต่งไม่ให้ไม่ไม่ให้น้อยหน้าเหมือนตัวใหม่เลยเห็นไหมดูนี่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะนี่ ใครบอกว่าไฟหน้านะคะของตัว สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่สวย
เราแต่งให้สู้เหมือนตัวใหม่ยังไงได้สวยนี่
สู้ไปเลยจ้า เราสู้ได้ เพราะว่าเราเคยมาก่อนเขา เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงให้รถดูโดดเด่นนะคะ กับแน่นอนค่ะ คันนี้จัดทรงซิ่งมาติดตั้งไฟสีหรี่เลี้ยวในโคม พี่ขวัญเพิ่มมิติให้ไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าแล้วแต่พี่เลย
อ่า
เอาแล้วแต่มึงเลย มึงจะทำอะไรแล้วแต่มึงเลย อ่ะโอเคนะคะ
พ่นคางแดง background เทา
ใช่ค่ะพ่นคางแดง
อ่า
background เทา เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็
โอ้โหชัดมาก
ชัด เนาะ เวลาเราเพิ่มสีเล่นสีเข้าไปอ่ะ
ใช่
มันจะทำให้ดูชัดเจนขึ้นนะคะ เป็นชุดไฟหรี่เลี้ยวในโคมแบบนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ งานไฟร้านเราเกรดคุณภาพค่ะ ไฟร้านเรานะคะ ขึ้นเต็มเส้น อ่ะดูเลยละกัน อ่ะจับผิดกันไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความละเอียดไหมนะคะ
ดูไฟเลี้ยวอ่ะ
ของเราเนี่ยขึ้นเต็มเส้นไม่ขึ้นเป็นเม็ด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 เหมือนตามท้องตลาดทั่วไปนะ ของเราเป็นเกรดดีคุณภาพค่ะ สั่งตรงจากต่างประเทศเลยนะคะ เลยไฟจะรอนานนิดนึง แต่ว่าคุณภาพแน่นอนพร้อมกับเน้นการรับประกัน มีปัญหานัดวันเข้ามา
ใช
ดูแล่ให้อยู่แล้ว เป็นเอกลักษณ์จากร้านขวัญค่ะ เปิดไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่งดับนะ เห็นไหม
รอไม่รอถามลูกค้าดินานมาก
รอไหมพี่ รอนานมากเนาะ
<laughs>
โอเค อ่ะ พี่ขวัญไหนลองลองเอารถลงไปหน่อยแล้วเดี๋ยวจะอยากอยากดูว่าเวลาอยู่กลางแดดเนี่ย
แต่มันก็รอ
เปิดไฟเลี้ยวเป็นยังไง
มันก็เหมือนกับไฟเดิมเหมือนกับไฟเลี้ยวเดิมมันก็ไม่ค่อยเห็นหรอกนะมันก็ต้องระวังกันเองแหละแต่ว่าแต่ข้างหลังเนี่ยเห็นอยู่แล้ว
อ่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะว่ามันก็สู้แดดไม่ได้หรอกแต่ถ้ากลางวันเออเย็นๆเนี่ยก็ยังพอได้อยู่
อ่ะ ลองเปิดหน่อยค่ะ แต่ฉันว่าเห็นนะ เห็นไหม มันเห็นชัดเจนขึ้นกว่าเดิม
อ่าก็เห็นชัดเจน background มันช่วยไหม
ใช่ background มันช่วยเข้าไป
ถ้าพื้นดำเนี่ยมองแทบไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นพื้นดำมันเพอเผลอมันมองไม่เห็นเลย
อืม
เราก็เพิ่ม background เข้าไปข้างในนะ
อืม
เสริมความปลอดภัยเวลาเดินทางนะ แต่ว่าสายซิ่งส่วนมากเขาจะไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเขามาติดเพื่อกันตำรวจจ้านะจ๊ะ
เขาแต่งรถทำใจอยู่แล้ว
อ่าเพราะคือเขาแต่งรถมาขนาดนี้แล้วคือเขาทำใจอยู่แล้วนะอ่ะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจสไตล์นี้สไตล์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์แบบนี้ก็มาได้เลยค่ะ ของแต่งเหนือธรรมชาติ ไฟดีไซน์นะคะ อยากได้แบบไหนจัดให้ โอเค สวัสดีค่ะ นี่อยู่กลางแดดนะเนี่ย สวยงามมากๆเลย โอเค สวัสดีค่ะ